สาธุสาธุอ่ะเอาวางบนโต๊ะ แล้วก็อธิษฐานเอาจะแผ่เมตตาให้ใครอุทิศให้ใคร มีฝนตกที่ไหนวันนี้
เอาเลย
ก็อีกสักพักนะครับ ก็ใช้ระบบยืนเดิน ยกสังฆทาน วางข้างก็แปะ เอาทีละโต๊ะทีละโต๊ะทีละโต๊ะ สังฆทานวางข้างก็แปะ เอาสตางค์หยอดตู้ดูก็ได้จะถ่ายลงก็ไปเช็คอินวัดสว่างอารมณ์ก็ได้ ถ่ายรูปไว้ดูอ่ะเดี๋ยวมีคนให้เจ้าที่วัดคนวัดถ่ายให้ หรือว่าคนจะถ่ายแล้วเช็คอินก็เอามีของดีนะเนาะ เอาทีละโต๊ะทีละโต๊ะ แล้วก็ อาจจะเป็นเจ้าภาพเทียนเนาะ หมดตารางมี วันที่ห้าเดือนวันที่ห้าเดือนห้า เขาจะจุดเทียน ผมก็แปลจุดให้เป็นการพุทธเป็นการจุดเทียนบูชาพุทธบูชา ตามดวงชะตา ตั้งเป็นแถว คู่ใครคู่มันจับคู่เอาเอง
อ่าเชิญจ้ะ
มาแล้วโลกใหม่มาอีกแล้ว เอาโต๊ะนี้ลุกแล้วมันต่อแถวมาลุกเป็นแถวเออเอาเข้าใจกันอย่างนี้นะ ใจเย็นเนาะ
เดี๋ยวต่อต่อตรงนี้เลยนะครับ ส่วนโยมที่จะถ่ายรูปกับหลวงพ่อแป๊ะเดี๋ยวยืนต่อตรงนี้นะ โต๊ะแรกทางนู้นอ้อมทางนี้โต๊ะแรกทางนู้นอ้อมทางนี้เลย โต๊ะแรกทางนู้นนะครับเดินอ้อมทางนี้ อ้าวเชิญจ้ะทางนู้นเดินอ้อมทางนี้ อาโยมยกเลย อ้อมนี้อ้อมทางนี้ ใครจะถ่ายรูปกับหลวงพ่อแป๊ะเดี๋ยวยืนแล้วก็ให้คนวัดถ่ายให้ จะร่วมจะร่วมทำบุญถวายนะถวาย
ไม่อยากให้โยมถ่ายนะบางทีผมมันเรียบร้อยต้องไปเรียบร้อยบ้าง เรื่องคนวัดถ่ายเขาจะสังเกตว่าหลวงพ่อเรียบร้อยเขาถ่ายตอนหลวงพ่อที่ไม่เรียบร้อยเขาจะไม่ถ่าย อันนี้ด้วยความรักเคารพมันไม่ได้ไปล่วงเกินใครทุกคนเก่งทุกคนนะครับ อย่าแอบถ่าย บางทีผมไม่เรียบร้อยครับแล้วก็โดนสังคมด่า ผมก็อยากอยู่แบบชาวบ้านชาวบ้านเนาะ
โยมท่านใดนะครับที่จะถ่ายรูปกับหลวงพ่อนะครับตอนนี้หลวงพ่ออนุญาตจะถ่ายรูปก็เอากล้องให้คนวัดถ่ายให้นะครับนะ แล้วก็ใครที่จะมาเป็นเจ้าภาพไถ่ชีวิตโคกระบือร่วมกับหลวงพ่อแป๊ะ ก็มามามาบูชามารับซองตรงนี้นะครับ ทำบุญได้ตามกำลังเราถ้าร้อยมีของดีให้สองร้อยมีของดีให้สามร้อยมีของดีให้นะครับ ถ่ายชีวิตโคกระบือปฏิวัติเรามีการไถ่ชีวิตโคกระบือเป็นประจำนะครับเดี๋ยวรับซองตรงนี้เขียนชื่อนามสกุลเสร็จแล้วก็ เราถวายหลวงพ่อได้เลยนะครับ
พี่อย่าชิดเลยจะได้แหวกให้เห็นหลวงพ่อ
อ่าใครจะไถ่ชีวิตโคกระบือก็เดี๋ยวถวายสังฆทานเสร็จแล้วก็มารับซองช่วยกัน การให้เลือดให้เนื้อให้ชีวิตกษัตริย์ใหญ่ๆเนี่ยถือว่าดี ถือว่าดีมากนะครับ ทำอะไรก็ให้เกิดมรรคเกิดผลเกิดโชคเกิดลาภเกิดเงินเกิดทองเกิดความสำเร็จ เกิด
ตายมาได้เลย รักกันมานาน รถเข้าบ้านรอดตายไปแล้ว เด็กวัดหนองเพชรปล่อยให้ค่อยๆเดิน
เชิญได้นะครับ ถ่ายชีวิตโคกระบือนะครับใครที่จะมาร่วมทำบุญก็เชิญได้ นะรับซองตรงนี้นะโยมเนาะ รับซองตรงนี้เขียนชื่อนามสกุลจำนวนเงิน จะถ่ายชีวิตโคกระบือร้อยห้าสิบบาทรอแป๊บนึง เดี๋ยวก็ว่าคาถาไม่ถูก นะเวลาตอนนี้พ่อรับสังฆทานนี่ก็ว่าคาถาเมตตาเมตตา
อ๋อ มานี่แล้ว ทาน ใต้เนี้ย
นั่นน่ะนั่นน่ะ พอไหม
อันนี้ถ่ายชีวิตโคกระบือนะคะ พี่พี่ยืนพี่ยืน
ครับ ขอบใจครับไปแจกพี่แจกน้อง ถือว่าบวชหมู่บวชหมู่ นะบวชพระบวชหมู่ด้วยกันเนาะวันที่เก้ากรกฎาคม ธรรมดาวันนี้มีพระป่าผมก็ไม่ได้เอาแล้วครับมันใกล้กับมันใกล้กับปิดทองลูกนิมิตผมก็เลย
ใครจะบูชานะจ๊ะใช้เวลาตรงนี้นิดหนึ่งเนาะ เหรียญนวหกุลสามเสือกับใจ นะครับกับพญาพุทธิทรัพย์รับโชคติดโชครับทรัพย์เสริมมงคลชีวิตนี่บูชาเฉพาะที่นี่นะครับองค์ละสองร้อยสององค์สี่ร้อยรับน้ำเต้าดูดทรัพย์หนึ่งลูกกรณีพิเศษนะครับใครจะบูชาเดินเชิญครับเรียนเชิญได้เลย ระหว่างที่หลวงพ่อแป๊ะกำลังปลูกแต่ละอาทิตย์อาทิตย์นะครับ อิมินาปุญญกรรมเมนาอิมินาวุติเส อิเมตังสัพพสัตตาเทวมนุสสานังยาวะชีวังจุติจุตังอรหังจุติสิบนิ้วจะวายพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าตั้งเท้าตึงไกรรีสวนนาราเจ้าตั้งเท้าอัศนัยตัวท่านตั้งใจทำบุญให้ทานดวงน้ำจะจะแผ่ไมตรีอุทิศอธิษฐานแผ่กุศลไป ภาคเบื้องบนทุกชั้นวิมานชั้นใต้ลงไปถึงในบาดาลนอกขอบจักรวาลครูอาจารย์บิดามารดายาโคงคงซะตัวโลกแม่โพสพทำรักษาจบในโลกาทั้งเพชรรู้กันท่านดีฤทธีธรณีคงคาร้องสั่งบุญท่าน บูชาตรงนี้นะครับพยายามพูดจิตทรัพย์รับโชคจิตโชครับทรัพย์เสริมมงคลชีวิตกับเหรียญสามเสือกับใจ หลวงพ่อแป๊ะนะครับใครจะบูชาเรียนเชิญจากชุดหนึ่งสองสี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทรับน้ำเต้าดูดทรัพย์นะหนึ่งลูกกรณีพิเศษนะใครโยมจะบูชาก็เชิญนะครับ หากบูชาได้เลย
พอพระเริ่มสวดโยมเริ่มเทน้ำพอน้ำหมดโยมก็เอาแก้วคว่ำไปในชามน้ำแล้วยกชามน้ำลอยๆไว้แล้วก็อธิษฐานเราจะแผ่เมตตาให้ใคร คิดในใครก็นึกไปอธิษฐานไปเนาะ แล้วก็นึกไปว่าเราเคยล่วงเกินใครเราเคยล่วงเกินใครเคยล่วงเกินเรา ให้ท่านเหล่านั้นมารับและอนุโมทนาบุญเนาะ อ่ะตั้งใจ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะ เมวังโตตินาก็มาเจิมหน้าเจิมดอกบัวเข้ามา แล้วก็บาทในช่วงหน้าพระแป้งที่บาทที่ใบ ก็อนุโมทนาบุญซื้อของศพกันเนาะเจิมหน้า เจิมดอกบัวเข้ามา เจิมหน้าเจิมดอกบัวเข้ามา ก็อนุโมทนาบุญครับตามศรัทธาครับพร้อมทำไม่พร้อมไม่เป็นไร อาจารย์ปืนคณะต่างๆเราตามน้ำขึ้นไป ตั้งใจนะครับเพราะวัดสว่างนี่ เดี๋ยวนี้ก็มีหลายวัด ที่ทำกันดูเขาจะว่าแก้กรรมตัดกรรม อ่ะ ว่าพอบอกกันนะต่างๆมันออกเสียงนะ ออกเสียงดังๆ ผมพวกองค์เดียวครับมันหลายเรื่อง องค์เดียว องค์เดียวต้องสั่งเรื่องนั้นเลยสั่งเรื่องนี้เลยสั่งเรื่องนั้นองค์เดียว สั่งกันเองไม่ได้สั่งกันเองมันจะกัดกัน <laughs> เอ้าว่าพอพลาดพลั้ง ต่อหน้าก็ดี รับหลังก็ดี ด้วยกาย วาจา ใจ ต่อพระผู้เป็นเจ้า ต่อพระธรรมเจ้า ต่อพระสงฆ์เจ้า ต่อเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ ต่อพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ผลบุญและอานิสงส์ ที่ข้าพเจ้า ได้กระทำ จงนำมาส่งเสริม ให้ข้าพเจ้า ครอบครัวของข้าพเจ้า บุตรบริวารของข้าพเจ้า กิจการงานของข้าพเจ้า ที่อยู่ที่อาศัยของข้าพเจ้า จงมีความสุข จงมีความเจริญ ด้วยอายุวนะ สุขะพละ หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย หมดพระเสนียดจัญไร ทุกที่